could do this all day, I could hear them all Hey, don't care what they all say, I'm gon' do it my way Got them like, I got like, Whoa. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมวันพีดเปาตี้ล็บบบบกอย่างเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมมีอัปเดตนะครับไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานเพราะตอนนี้หัวอันคลิปวันที่สองเนาะเมื่อวานมีอัปเดตเข้ามานะครับผมเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอ่าเฉลิมฉลอง2ปีนะครับผมแหเปลี่ยนเกมไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมทําให้เกมดูน่าเล่นขึ้นมากมายไก่กองนะซึ่งผมเคยอัปเดตพวกนี้ลงหน้าไปก่อนแล้วนะครับี่ยเป็นแบบพวกสปอร์พวกนี้เนาะถ้าใครอยากดูก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก่อนนได้ะครับ Uh, วันนี้ผมไม่ได้สนใจอัปเดตอะไรนะครับคือผมจะมาเปิดการชาครับวันนี้แอบเป็นตู้เชิมฉลองสปีที่ผมเคยบ่นไปตั้งนานแล้วนะครับดีครับผมมา3ตัวละครใหม่นะครับก็จะมีโอเด้งเนาะแอบแล้วก็มีคําว่าสื่นะครับแล้วก็จะมีคี้คุนะครับเป็นสตัวละครใหม่แล้วก็จะมีะอมีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฟรีอยู่ในร้านเอ็กชแนนนะครับแอบเป็นช่วงอีเวนต์ให้เก็บตอนนี้ก็จะเป็นชอปเปอร์เอมอนสดาวนะครับนี่ครันชินชอปก็ลองแลกไป ทำทรงท,ทรําซับอะไรกันได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแอบตัวนี้จะมีแท็กโซออนด้วยเนาะของดีของดีนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดซับส,สไคร้ด้วยนะครับวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด715เพชรนะครับอันนี้คือเติมไปนิดเดียวนะครับไม่เยอะไม่เยอะเติมไปนิดนึงให้มัน700เพชรพอดีจะได้เปิดให้ดูแบบว่าเต็มอิ่มไปเลยนะครับคือผมยิ่งใหญ่มากนะเพราะว่าช่องผมเนี่ยไม่เคยเปิดกาชาเกิน500เพชรเลยนะครับแอบก็คือมันเป็นตู้บุตรลุงได้ไงผมก็เสียเยออู่หมืนนนกัะ โอเคถ้ okay, างั้นก็เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาขัดดวงกับตู้สาเพทแล้วก็ตู้รีที่เขาแจกก่อนครับอ่ะมันมีอ่ะแอนิเมชันใหม่ด้วยใช่ไหม <_ d> um> นี่โอ้เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับโอ้โหทงดำอ่าผมก็ได้ไปแบบว่าอดส,ส่องแอนิเมชันมาบ้างแล้วนะครับว่าอ่ามันเป็นยังมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋วดูก่อนดึงขึ้นใช่ไหมอ่ามันโอ้ดีนะเนะี่ยสายหมัดโอ้โหเรียบร้อย สามเพชรับเอาอะไรมามาคัดดวงขำๆไปก่อนนะครับนี่คือเป็นแอนิเมชันเปิดกาชาแบบใหม่นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้แอนิเมชันแบบไหนแล้วมันจะได้ของดีแบบไหนบ้างผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอันนี้เป็นกล่องทองฮนะน่าจะได้ของดีนะเมื่อกี้มันกล่องกากๆเลยธงสีแดงครับผมแต่ว่ามาคนเดียวนะปกติปกติเราเปิดเนี่ยถ้าเกิดมันสีดาวมันจะมีแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อน,อนวิ่งมาใช่ปหมผมว่าน่าจะได้ของดีว่ะรอบนี้ สายโลครับผมดูง่ายขึ้นนะครับโอ้ดูหน้าเปิดขึ้นเยอะเลยฮนะซันจิโคลาโลัวผมได้โคลาลัวครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการปัม๊มอะผมบอกทุกคนแล้วครับว่าตู้ก่อนหน้านี้ที่มันดักๆมาคืออยากให้ข้ามก่อนเพราะว่าพวกตัวละครพวกคนนั้นนะมันมาอยู่ในตู้2ปีนี้หมดเลยนะครับเออโซโลซันจิใหม่มาหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเรดดอกนะเดี๋ยวขอเปิดขัดดวงก่อนดีเปิดรีบเปิดหนึ่งทำเวลาเนะครับเพราะว่าเพชรผมข้างเยอะนะมันอาจจะกินเวลาคลิปนะ โอ้แล้วเกียร์สี่โผล่มาตัวนี้น่าจะได้ตัวดีป่ะอ่าโอเคเขาสั่นถึงเขาสั่นเลยเป็นสโมเกอร์นะครับนี่ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะวิวร้อยนะครับโอเคนี่คือตู้ฟรีนะครับนะครับเปิดไปแล้วหมดไปนะฮะและนี่ก็คือตู้หลักของเราในวันนี้นะครับผมตู้เฉลี่ยสองสองปีเนดะี๋ยวไปดูเลนดอกกันก่อนดีอนอก,กว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับก็จะมีพิกอัพหลักๆเลยไปนเลยประมาณแบบฟีเจอร์ตัวละครหน้าตู้แล้วนะก็จะมี4ตัวหลักๆก็จะมีโอเด้งนะคาร์ามัสสึ คิคุนะครับแล้วก็มีคิเนมอนนะครับนี่คือตัวหน้าฟีเจอร์ที่จะดรอปเดดดรอปมันเยอะสุดนะครับแล้วก็ตัวโซโลซันจิที่เพิ่งผ่านมานี่ครับผมก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะลูฟี่รอแล้วพวกนี้ก็มีนะครับอ่าซีพีศนย์ก็มีเลลี่ก็มีนะครับอ่าตู้นี้ผมจะหวังอยู่แค่4ตัวละครหลักๆเท่านั้นที่ผมอยากได้ก็จะมีลูฟี่รออ่าโอเดงนะครับผม อ่าเลลี่แล้วก็รุจิ CP0 ูนย์ะครับแค่สี่ตัวนี้นะครับนี่คือสีตัวที่ผมเปิดถ้าเกิดเปิดได้ในตูน้นี้คือผมไม่เกลือแน่นอนนะครับนอกนั้นคือเอามาเอามาแบบว่าเอามาให้แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงวะคือผมอยากได้4ี่ตัวนั้นที่สุดนะครับตัวอื่นก็ได้มาก็ดีเหมือนกันนะเออเผื่ออาจจะมีตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวแบบนี้เนาะโอเคครับเพื่อนในการเฉยเวลาเราจัดเลยดีกครับผมมันติแรกฮนะดูดีว่าเราจะได้อะไรนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเอาเลยเหรอ มันไม่มีกล่องสมบัติเลยนะมันม,มีกล่องสมบัติเลยอันเนี้ยผมดูแอนิเมชั่นไม่เป็นด้วยแต่ว่าเป็นธงสีแดงนะครับโอ้โหมันน่าจะกากว่ะงานเข้าโอ้โหเอาดวงไปห,หมดกับเมื่อกี้หมดแล้วอะอ่าผมผม <c oughs> เอ้ยผมผมคือผมรอมีคนถกรอถมผมเยอะมากไงกับไอตู้เนี้ยเพราะว่าเขาคิดว่าผมน่าจะเกลืองไงอผมจะผมจะล้างเกลือให้ดูไว้ว่าแบบ คือต้นปีมาเดีอยผมไม่ได้เปิดกาชาเลยเลยนะผมเก็บโดวงมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเนะี่ยมาดูซิว่า700เพชรของเรามันจะได้อะไรบ้างนะครับผมจะได้ตัวละครใหม่บ้างไหมจะได้ตัวละครหนึ่งใน4ี่ตัวผมหวังไหมนะครับหวังสุดมยากได้ลูฟี่รอจริงผมจะเอาไปไว้ไปไ,ปไปต่ท็อปนะครับอ่าโอ้โหมันตีแรกมาก็แห้งแล้วครับ <laughs> โอ้อนิเมชั่นแม่งบอกเลยต้องดูกล่องสมบัติดีๆนะเออโอ้โหคนเดียวอีก่ย โอ้โหลงโจงทงดำด้โอ้โหตะคิปเลยตะคิปเลยโอ้โหงานเข้า no ไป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 เดี๋ยวผมต้องกดสูตรตั้งหลายแล้วมั้งอ่าโอเด็กโอเด็กมาโอ้ยมันมีคนรอทงผมเยอะมากอ่ะมันจริงผมว่าซอแมนนะทุกคนเฮ้ยไม่มีกองอะไรเลยขอทงดำปึ๊ดเลยหายไปแล้วรอบนี้มีนามิกับซันจิครับเผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้ อ่ะดึงเอาผมพอเข้าใจแล้วถ้าเป็นเกียร์สี่อ่ะมันจะมันจะได้สีดาวไว้ถ้าเกิดดึงแล้วเป็นเกียร์สี่อ่ะมันจะได้สีดาวนะครับมันมีเกียร์สี่สเน็กแมนด้วยนะครับอ่ากับเกียร์สี่บอนแมนธรรมดาเนาะโหสามมันตีถ้าไม่ได้สีดาวนี่คือแห้งนะผมเกลือแล้วนเะน no! ี่ยโน้เฮ้ยผมรับไม่ได้ว่ะสามมันตีเจ็ดร้อยเพชรเคจะหวังสีดาวออกนี่ยากแล้วเนี่ยโอ้โห สองเพียงทีมันต้องให้อะไรผมหน่อยดีเจมโอ้โหาเกณมติควรจะ้องไห้อะไรวะมันเกลือขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหเน็ตถึงกับหลุดเลยเจมบอกมึงไปลีก่อนไหมอะไรอย่างนี้อ่ะผมลองลอบไอคิมเลมอนบ้างตัวแบบว่ากากสูดในตู้นะครับแบบว่าในในในพิกอับนะก็โอเครอบนี้มีกล่องสองใแล้วมารอบนี้แหละทงทงมา ต้องมาแลครับผมลูฟี่รอลูฟี่รอโอเด้งอย่าพิ่งขออูลูฟี่รอ,อ,อ,อก่อนอ่ามันเป็นภูสีนี่วะสีธรรมดาอ่าสเน็กแมนผมมาใส่โล่มานี้ยังไงโอเคครับผมได้มาแล้วครับผมหนึ่งในตัวละครใหม่หน้าฟีเจอร์นะฮะเขามาสื่ครับผมน่าจะได้ตัวเดียวแล้วปะน่าโอเคครับได้มาแล้วหนึ่งตัวละครฮะรอยากได้ลูฟี่รอ ถ้าผมได้หนึ่งในสตัวที่ผมพูดผมจะถือว่าผมไม่เกลือนะครับเพราะผมมันเป็นตัวที่ผมจะได้ใช้งานจริงๆไนงะในอนาคตเนาะก็ต้องรอดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับสเน็กแมนการันตีเอาไมา้หนึ่งครับผมสายมัดยังไงลูฟี่เหรอโอเคได้อีกหนึ่งแล้วครับผมเขา้าทวิไม่ใช่ความรู้สเป็นขี้คู่นะครับโอ้โหสุดยอดโอเคโอเคก็คืนกันได้หน่อยคืยกันได้หน่อยโอเคได้สองตัวละครใหม่มาแล้วขาดโอเด้งนะที่เป็นตัวใหม่เนาะ โอเคคนอื่นเขาเปิดกันได้กระจายนะ่ามมันตีแรกผมแม่งแห้งเลยว่ะรอบนี้มาแล้วผมมาแล้วสองตัวละครใหม่นะครับนี่โอเคครับผมทุกคนรอดูรีวิวได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่แปดสิบเนี่ยอาจจะต้องไปรีวิวในโหมดเฟนแบทเทิลน,นะฮะโอเคครับผมสองร้อยเพชรแรกได้แล้วผมสองตัวละครใหม่ฮะโอเคมากดเลยดีกว่าไม่เสียเวลาผมเดี๋ยวจะกินเวลาคลิปนะฮะอ้ามีแฟงกี้กับชอปเปอร์มีกล่องไหมเอาหูกล่องกา <c oughs> อ้ยเอาทองท,อง,ทองอยู่โอเคฮะ คือถ้าเป็นสเน็กแมนมันน่าจะการันตีฟีเจอร์ปะ่ะอ่าถ้าเป็นบัลแมนธรรมดาน่าจะการันตีสีดาวธรรมดาแล้วก็ทรงสุ่มเอาเนาะอ่ะชอบอนิเมชันเปิดกาชามันน่าเปิดดีอ่ะอือหือยังไม่มีเกียร์สีโผลมานะครับผมเปิดไปเรื่อยๆอ่ะดูดิว่าเจ็ดร้อยเพชรผมมันจะแลด,ดูคุ้มไปครับปู่โทรศัพท์สัน่นเลยถ้าได้ยินขออภัยด้วยนะครับเพราฟอนดีดิท์คอร์ตอนนี้เขาฮือฮามากเขารอถมผมอยู่นะนดีดิท์คอร์เนี่ยรอเรียกว่าซอลแมนอยู่นะครับเออ ผมกดอัดคลิปแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ผมลืมกดอัดคลิปนะโอ้โหอันนี้น่าจะไม่ได้เอามาแล้วครับผมอ่านี้ธรรมดาอ่าคาตาอลิโอเคมันก็ตังเป็นสีดาวโอเคโอเคโอเคอ่ะได้แปดสิบมาเอาไปเล่นได้อีกเนาะเอผมเคยทำคลิปตัวนี้ไปแล้วด้วยนะแต่ไม่เป็นไรฮะอยากดูอีกก็บอกได้นะครับผมเพาะว่านี้มันไอดีหลักผมนะครับโอเคบายต่อครับผมกับมันตีเท่าไหร่แล้วไม่รู้ฮนะแต่ตอนนี้เหลือ460เพชรแล้วนะครับ462เพชรนะโอเค มีก็โอ้ oh, โหลงโจงกล่องไปไหนเดีย๋ยวทงดำเดีย๋ยวทงดำโอเคทองแดงได้อยู่ดีวไม่เอาทองดำทองดำนี่คือแบบรู้เลยมันอาจจะมีโอกาสสซ็กเอาได้ไงเออภูยังอื่นมีสีอื่นไหมอ้าภูสีทองอ้ามีลุน้นผมว่ามีลุน้นมัดอาวันตีนี้ผมว่ามีลุ้นวะน่าจะได้สีดาสักตัวหนึ่งครับ <S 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 ขอแค่ลูฟี่รอไว้ทุกคนตัวนี้ผมแม่งจะไม่เกลือเลยอะรองเท้าผมโอ้เด้ง่อกไม่เป็นไรฮะผมไม่สนใจระบุลุงผมได้มะ คีคูครับผมตัวที่2ครับโ okay. <c oughs> <g ül> อเคเฮ้ยมีลุ้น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 80อยู่ตอนนี้โอเคครับผมนากุโนโมันอยากได้มากเลยเพราะมอยากที่คีคูมาผมได้มาสองตัวแล้วโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่คือผมได้ลูฟี่รอมาคือจบทุกอย่างครับคือผมคุ้มเลยได้ลูฟี่รอมาผมอยากแค่แค่ตัวน,นั้นตัวเดียวในตู้นี้นะครับโอเคครับผมรอบนี้ได้คิคูมา7จแล้วนะครับ7 0ิบแล้วยังเหลืออีก400เพชรโอเคถ้้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเค อ่ะถือว่าผมไม่เกลือแล้วกันโอ้ผมได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับอุ้ยโอ,โอเคมีกล่องอยู่คือไอ้มนตีแรกๆแกม่งไม่มีกล่องแล้วแบบบูฟี่คนเดียวอะโอ้โหอันนี้น่าจะเนา่าปะโอ้ยแต่ผมชอบอนิเมชั่นกาชาบ้างนะเอออัปเดตมาก็ดีขึ้นเนะี่ยส่วนไอ้ตีบอสกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวไอ้ผมทําให้ดูนะครับเอ้ยอันนี้บูฟสีทองว่ะอ้าวโอเคสีดาวผมมาขี่คู่ไหมขี่คู่อ่ะอะไรบากี้อ๋อไปกย์ไปเกย์ไปเกย์โอเคได้ตัวใหม่ครับยังไม่เคยรีวิวด้วยนะฮะ จะได้รีวิวกันแน่นอนครับเร็วๆนี้เพราะว่าระบบเกมมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับบัรทายให้ผมเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะฮะตีบงตีบออะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมความหานี่มาแน่นอนนะร <c oughs> อชมนะครับรอติดตามกันได้กดซับสไครต์ก,ก,ไกดไลค์เอาไว้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับข่ายของก่นอนโชยังยังไม่มีเฟกเฟิร์กอะไรนะครับคือได้แค่บารกี้ใช่ไหมน่าสมดุแล้วปะผมว่าผมไม่มีดวงออกโอเด้งหรอมศูนย์สองอ่ะยากอ่ะก็เลยหวังลูฟี่รอนะครับโอเคได้69ม้ามาครับ ปฮะโคล่าลุนเรือผมตอนนี้ไปต่อครับผมเหลือสามรอหกสิบเพชรแล้วเ,เปิดลรวชัดเด็ดถึงก็หลุดเลยมีใครอยู่เพื่อนไหมอ้าโอเคเรามเป็นซันจีกับแฟรงกี้อ่ามีกล่องด้วยทงแดงได้ไหมทงแดงไ,ดไหมโอ้ทงดำโถเอ้ยคือ <c oughs> ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ทงแดงเนี่ยมันน่าจะดีกว่าทงทองนะอันนี้ผมรู้สึกส่วนตัวเลยนะอ่ะโอเคอันนี้น่าจะได้สีดำมั้งครับคิดว่านะสองเท้าโล อเอาคีคู่อีกตัวหนึ่งได้ปะแปดสิบได้ทำคลิปเลยนะเวย้ยชึบยังไม่โผล่ครับผมตรงเท้ามายังไม่ออกโลมาอ๋อโอเคได้กินนะว่าโอเคโอเคโอเคอันนี้ผมผมโอเคอันนี้ผมโอเคเพราะมันยังไม่แปดสิบไงเออโอเคโอเคโอเคเฮ้ยใครเกือบบอกทีเดียวช่องนี้แม่งไม่ใช่โซเวนอีกต่อไปแล้วไม่เกือบแล้วเวย้ย โอเคครับโอเคครับถือว่าคุ้มค่านะครับผมลูฟี่รอเดี๋ยวเหลือแค่ลูฟี่รอฮะอีกสามร้อยเพนะดูดีว่าลูฟี่รอมันจะโผล่หัวไหมให้เราได้เห็นหรือเปล่านะครับอ่รอดูอ่ะรอบนี้มาสองกล่องทองทอง่ะไม่มีกล่องที่หายละธงแดงทงแดง,ง,แดงอ่ะทุบง,งดำด้ว <c> ย <oughs> ไม่แนะ่มันมีโอกาสมีโอกาสเพราะมันมีเพื่อนมงมาด้วยนะครับอ่ะสีแดงครับผม ไม่ใช่สีทองรอบนี้น่าจะสามดาวขึ้นไปครับมีโอกาสออกสีดาวนะแต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับแต่ออนิเมชันที่มันอัปเดตมามันพอจะเดาออกนะว่ามันดูง่ายกว่าไอ้ดักก o นบอลลีเจนอะเออพอจะดาออกว่าอันไหนมันมีโอกาสได้หรือไม่ได้นะครับ <c oughs> เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยเดี๋ยวก็คงจะชินอะเดี๋ยวก็คงจะรู้เองว่าออนิเมชันอนมันการันตีสีดาวหรืออะไรครับอีกสักพักหนึ่งกว่าจะชินนะยังไม่โผล่ผมว่ามันตีนี้ไม่ได้สีดาวแน่เลยว่ะออกไหมสักหน่อยไหม หมัดไม่ออกน่าจะน่าจะเกลือโอเครอบนี้เกลือละมาเหลือสองร้อยแล้วนะครับอีก2อ0อสิเพดิงอ่ะผมลองล็อกเขามาสืตรมั่งดี้อ่นเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตรมาคนเดียวผมมีกล่องไหมรอบนี้อ้าวรอบนี้กล่องทองนะครับรอบนี้กล่องทองทองแดงเอาทองทองด้วยอ่ามามาคนเดียวก็ได้มาปุ๊บข้างบนถ้ามีพวกพวกนี่จบเลยเนี่ยปุ๊บไม่มีสีธรรมดา รองเท้ารอบนี้น่าจะการันตีปะรอบนี้น่าจะได้ปะสีดาวเพราะมันกล่องทองแล้วทองทองด้วยอะสีดาวสักตัวไหมสีดาวสายมัดยังไม่ใช่ยังไม่ออกครับผมเกียร์สียังไม่ออกมานะครับยังไม่ออกเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับขนบเลยครับซอแมนที่ไหนครับใครมันพูดว่าซอแมนวะใครมันพูดว่าซอแมนบอกผมที่ โอ้โหเรียบร้อยครับผมออกไปแล้วครับผมตัวใ่ครับผมมุดรุ้งโอเด้งนะครับผมสายวิ่งดีเขียวครับโอ้โหดีแหละตัวนี้ผมรอคอยมานานผมบอกแล้วให้กักเพชรไว้ทุกคนยินดีกับคนที่ได้ด้วยแล้วก็คือผมเป็นคนที่ได้เว้ยทุกคนจะกู้ได้เวลาครับผมอ๋อดีใจว้ยดีใจว้ยโอ้รอดูคลิปดิวตัวค้อนล้วบบอกเลยโอ้โหโอ้ยน้ำตาจะไหลอู๋มือสั้นมือสั้นมือสั้น โอ้ใจเย็นๆใจเย็นมือสัน่นโอ้ยมือสัน่นเลยอ่ะเออได้มาแล้วได้ครบตัวครับผมตัวละครใหม่นะครับก็เหลือแค่หดูพี่รอครนะับตอนนี้ผมไม่เกลือแล้วเพราะได้ผมในหนึ่งหนึ่งในสี่ตัวที่ผมอยากได้ผมได้หมดแล้วนะครับโอเคเราไม่ไม่กล่องไแล้วนะครับไม่แล้วเกลือไม่เกลือผมไม่สนใจแนละ้วตอนนี้คือผมได้มาแล้วของบูทรุ่งตัวใหม่นะครับผม <c oughs> ได้ตัวติดใบตาแล้วผมเ้ยดีใจวอย <c oughs> ใครเกลืออ่ะใครเกลือ โอ้ยไม่มีใครทรมผมแล้วผมไม่ใช่ซ้อมแมนอีกต่อไปนี่ถ้าผมได้ลูฟี่รอมาอีกนี่คือจบอุ้ยโอเด้มันเนี่ยโอเคอิชอปเปอร์ชอปเปอร์ตกใจตกใจมันเป็นรองเท้าแอะเออนึกว่าไอไออ่าโอเด้งมันออกมาอีกตัวนะครับขู่มือไม้ทันหมดเลยตอนนี้โอ้ยดีใจอ่ะได้แล้วนี่สินะนี่สินะด,ดวของผม มันกลับมาแล้วทุกคนปีนี้เราเปียงผมไปดูเปิดกรชากไหนก็ไม่เกลออีกแล้วโอเคก็โคราเลอรผมเอาไปแลกโซนีคิงได้นะครับมาครับผมสาวมัลตีสุดท้ายนะครับดูดีว่าเราจะมีโอกาสได้โอ้โหอันนี้ผมน่าจะเกลือปะขอทองแดงอืมตะคิบเลยน่าจะเกลือภาพเรียบร้อยโอ้โหพี่น้องพี่น้อง <c oughs> อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราก,กดคอมมาสื่อใช่ไหมนะคอมสื่อมันออกโอเด้งให้เราเว้ย งั้นต่อไปต้องคีคูฮะคีคูคคนี้ต้องมาเป็นสายมัดใช่ปล่าอ่ามีโอกาสมีโอกาส,อ,กาสอาจจะเป็นลูฟิโลโอ้โหไม่นะไม่นะอ๋อโอเคทองแดงมาแรงอยู่โอเคโอเคโอเคเฮ้ยโอเด้งออกปุ๊บเค้มเลยอะอเฮ้ยไม่เอานะไม่เอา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 ขอดูฟีโลไม่ได้หรอโอเคหลอมีทองแดงครับอาจมีโอกาสเทองเฟีเอาออกมาเป็นเจสี่อะไรงี้ โอเคครับเราคุ้มแล้วฮะตัวนี้เราโคตรคุ้มเลยฮะคุ้มแบบคุ้มจัดเลยนะผมบอกเลยโอโ้โ,อโหโอ้โหโอ้โหออกบ้างไหมอ่ะน่าจะมีออกมาบ้างปะ่ะน่าจะมีนะทองแดงอ่ะต้องมีบ้างดิต้องมีบ้าง,ง,งแล้วยังไม่ออกหมดัดอีกแล้วครับยังไม่ออกน่าจะเกลือแล้วปะ่ะรองเท้าโอเคเกลือแล้วฮะคิดว่าตาสองมันเตียวโอ้ยโอ้ย,อยเองออกมือผมบูดแล้ว <laughs> มาครับผมมันตีสุดท้ายล็อกที่โอเด้งแล้วกันฮะมาครับผมมันตีสุดท้ายจากลากัรน,นะผมดูดีว่าเราจะโอ้ไม่เกือแล้วราบนี้คิดว่ากล่องทองเอากล่องกล่องกลางอีกทองทองครับโอเครอบนี้ได้ทองทองวิ่งสามคนฮนะดูดีว่าน่าจะได้แล้วมั้งสีดาวขอลูฟี่รอแบบปิดฉากแบบแจมๆมได้ปะมันจะเทมากเลยผมจะกลายเป็นแบบคนที่กดกาชาแบบคุมไม่สุดในรอบปีเลยเนะี่ยชัอปรองเทา้า มโอ,โอเด้งมาอีกตัวนี้ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ผมขอรู้พี่รอดีกว่าหมัดมา,อ,มาอย่างไม่โผล่ครับมีดได้ไม่โผล่เคียร์สีเซ็กแ,แมนสายโลมาจังหวะนี้ยังไงอ่าคินามอนอีกตัวนึงครับผมนะครับแปดตีมเรียบร้อย <c oughs> <c oughs> โอเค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 ,อเคได้อยู่ <c oughs> คุ้มแหละบอกเลยว่าตัวนี้ผมโคตรคุม้มอ่ะโคตรของโคตรของโคตรของโคตรคุ้มว่าผมได้ทั้งบุญลุงได้ทั้งโอ้อะไรมาหมดเลย สุดยอดลิมิตเบรกโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โห,โหจากลากันไปครับผมมันตีสุดท้ายครับผมได้คินาอนมา80ด้วยนะครับผมแล้วก็คิคุ70เนะอะเขามาสื่ออีก60นะครับโอเด้งด้วยนะครับโอ้โห,โห,โหบอกเลยได้ตัวละครใหม่ๆเข้ามาในไอเดี ID เราเยอะมา,มากๆเลยนะครับก็ต้องปั้นอีกสั้งหน่อยนะฮะกว่าตัวมันจะเก่งนะครับแต่โอเด้งนี่ผมอาจจะผมอาจจะหยิบมันมาเล่นนะเพราะว่ามันตัวมันเก่งดงีครับผมผม,ผมสนใจตัวม,มากเลย เดี๋ยวนะดูดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้านครับตัวใหม่วันนี้นะครับผมมีบากี้อ่าที่เราได้มานะครับเดี๋ยวผมขอล็อกก่อนนะฮะมีบากี้เนาะอ่านี่ครับผมเขาต้งสื่ออ่าคิคุ70นะครับตัวนี้อ่าแล้วก็คาตาคุริ่นที่ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่านี่เลยครับผมไฮไลท์หลักของเรานะครับผมโอเด้งนะครับได้มาแล้วนะฮะโอชินจ โอเคไม่เป็นไรฮะ,ะเดี๋ยวอไอ้ลูฟี่รอนี่เดี๋ยวเราคงจะได้หาหากันในอนาคตแน่นอนเดี๋ยวขอเก็บเพชรแล้วก็ดูตู้ดีๆเนาะแล้วค่อยห,หาเปิดกันนะครับาจะได้มาแค่นี้ไหมจริงๆผมหวังพวกจินเบย์พวกนี้นะเออเผื่อจะได้แปดสิบเอามาทาคลิปได้นะครับน่าจะได้แค่นี้มั้งอ่าประมาณนี้ครับผมสําหรับการเปิดกระชาในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอแวะดูโครานิดนึงว่าเจ็ดร้อยกับเพชรที่ผมเปิดไปเนะี่ยมันได้โคลามาเท่าไหร่นะครับจะู้หสามร้อยา โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละครับมาเปิดแกาใช้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็โอ้โหมือไม้สั่นจัดแล้วโอ้โหได้ตัวใหม่มาแล้วดีใจโอเคครับผมก็รอดูคลิปด,ดวีวกันได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายบายครับผมสวัสดีครับ